ขนลุกเต็มแขนเลย
ไอ้ไข่มาไอ้ไข่มาหานะครับ ดูดิ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดบางเตยกลางนะคะตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แต่แอดขออนุญาตกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภก่อนนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็มาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะคะ เจ็ดห้าค่ะ เดี๋ยวก็จะมาเอาธูปตัวเลขไปจุดเสี่ยงทายตัวเลขไว้นะคะคุณผู้ชม
เลยไม่ต้องเรียก
ธูปตัวเลขที่วัดบางเตยกลางก็จะมี
ขอแม่นๆนะคะตัวนี้
ธูปตัวเลขของไอ้ไข่นะคะ ที่ทางวัดได้ทำการปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มารอชมตัวเลขไปพร้อมกันนะคะ และก็จะจุดธูปทิ้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตัวเลข อีกทีใกล้ๆธูปจะหมดแล้วนะคะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะจุด เลขขอไอ้ไข่นะเดี๋ยวค่อยดูกัน
ไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง
อ่าไอ้ไข่วัดบางเตยกลางนะครับ
เมื่องวดที่แล้วได้โชคหก
อ้าวพี่ยุ้ย
เก้าไปหกห้านะครับ
เป็นห่วงเหมือนกันเลย
อ่าโอเค
อื
จ้าลองนะ
ผมก็ขนลุก
ขนลุกเต็มแขนเลย
ไอ้ไข่มาไอ้ไข่มาหานะครับดูดิ ขนลุก
อันนี้เรื่องจริงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมครับขนลุกจริงๆนะครับตอนที่พี่เขาขอหางประทัดไอ้ไข่นะครับงวดที่แล้วก็ได้โชคกันทั่วหน้าครับ
ขนลุก
จุดก่อนเดี๋ยวหางมาคล้องนี่เลยขอเขาละ ดึงออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวลูกพี่เขาโมโหประทัดระเบิดไม่ให้ ไอ้เย็นนะลูกพี่ มาในวัดเอา
รวยรวยรวยนะฮะ
มาเยอะ เอาเยอะเอาเยอะ เอาเยอะลูกพี่เอาเยอะ
ดูครับ
ลูกพี่เอา
แขนลุกเลยนะครับขนลุกเลยนะฮะ
เอาอีกแล้วลูกพี่เขาเอามาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ออกดีกว่าเอาม้วนใหม่ เอาอีกเลยนะขอนะ ขอขอเอารวยรวยรวยไป รวยให้ทุกให้คนที่เขามากราบไหว้ ให้โชคให้มานะ คนที่เข้าวัดเพื่อทำบุญไป กลาง สองเจ็ด สองสี่แปด
งวดวันที่สอง
งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอเคครับแก
ยะถาวริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ท่านที่มาทำบุญในวันนี้ ขอให้บารมีช่วย ให้หล่อ ให้สวย รวยฉลาด สมปรารถนา มีความสุขจนท่วมฟ้า ไร้โลคาจงสุขสันต์กันทั้งปี โอกาสดีทำบุญใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที ขอจงมั่งมีร่ำรวย ถูกหวยรวยโชค หมดทุกข์หมดโศกกันทุกคนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ท่านที่มาทำบุญในวันนี้ ขอให้บารมีช่วย ให้หล่อ ให้สวย รวยฉลาด สมปรารถนา มีความสุขจนท่วมฟ้า ไร้โลคาจงสุขสันต์กันทั้งปี โอกาสดีทำบุญใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที ขอจงมั่งมีร่ำรวย ถูกหวยรวยโชค หมดทุกข์หมดโศกกันทุกคนเทอญ